สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับน้องบัวแซบไทบ้านเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาพากินไก่คั่วพริกเกลือ ซั่น พริกมาเป็นสวนเลยพี่น้อง ไก่เฮาเป็นไก่สับเป็นชิ้นเด้อค่ะ นี่ กินคู่กับแตงเนาะค่ะ แตงกวา กับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนที่จะกินนะคะ ขอแนะนำก่อนนะคะพี่น้อง มื้อนี้มามีเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ รูปกาแฟนะคะ กาแฟลดน้ำหนัก บ่มีน้ำตาล คนเป็นเบาหวานก็กินได้ รสชาติดีค่ะ เป็น 3 in 1 อร่อยนะคะ ผู้บ่กินกาแฟนะคะ ก็มีโกโก้นะคะ เป็นผงโกโก้นะคะ อันนี้ก็บ่ใส่น้ำตาล รสชาติอร่อยเข้มข้น กินแล้วทนหิวได้โดนนะคะ บ่หิวระหว่างมื้อ แบบว่ากินอิ่มได้โดน แบบซ่อยลดน้ำหนักเฮาได้นะคะ อันเนี้ย แต่กินแล้วเฮาลดน้ำหนักแล้ว เฮาก็ต้องบำรุงนำนะคะเนาะ ต้องเสริมด้วยคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนตัวนี้มีสารอาหารหลายตัวนะคะ ตอบทุกโจทย์ทุกปัญหาผิวเลยนะคะพี่น้อง หนำซ้ำนะคะ เขาบวกวิตามินซีไป แล้วก็ซ่อยมีก็สารป้องกันแสงแดดนะ กินแล้วก็เป็นกันแดดที่กินได้ด้วยค่ะ อันเนี้ยเขาได้ตั้งสองต่อสามต่อด้วยค่ะพี่น้อง ฝากไว้นำด้วยจ้ะ เอา มื้อนี้ไปกินข้าวกันเถาะ มา มาเด้อค่ะ จวดๆ นำกัน โอ้ พี่น้อง บักพริกดู ฮ้อนบ่ กระดูกมัน แซ่บเด้อพี่น้อง เผ็ดดี จวดเลย ซื่นมองกล้อง ลืมไข่ดาว ขอไข่ดาวเนี่ยจ้ะ <laughs> ทอดไข่ดาวไว้แล้วลืมพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เผ็ดดีพี่น้อง ส่วง เขาใส่บักแห้ง มาแล้วเด้อค่ะ ไข่มาแล้วพี่น้อง มันต้องคู่กับไข่ดาว เอาเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ปกติเนี่ยแทนที่จะเย็นเนาะ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ แซ่บๆ เหมือนกันนะคะ คั่วพริกเกลือนี่ค่ะ เฮ็ดคนละอย่างกับกะเพราเด้อค่ะ แต่ว่าเขาแบบไอ้คั่วแห้งๆ แบบเผ็ดๆ ใส่พริกกับตะไคร้นำเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องแซ่บคัก เผ็ดตาตื่นมองกล้องเลยเด้อค่ะ ไข่ลาวาพี่น้อง เบิ่ง กระดูกไก่พี่น้อง <laughs> กินข้าวให้อิ่มๆเป็นข้าวไหมพี่น้อง แล้วก็ ระหว่างมื้อก็พยายาม มันก็บ่ค่อยหิวปานใดเด้อค่ะ กินแล้วก็ได้ ปกติน้องเบลเป็นคนมักน้องบวยมักกินแบบ ของจุกจิกอะค่ะระหว่างมื้อเนี่ย กินกลับเบิด เหลือข้าว เอาพี่น้อง อิ่มแล้วบัดที่เนี่ย กินเบิดแต่กลับเด้อค่ะ ข้าวเหลือน้อยนึงกินบ่เบิด แซ่บเด้อค่ะเผ็ด จัดจ้านนะคะรสชาติดีแก้มกับบักแตงนะคะพี่น้อง อิ่มอร่อย ถึกใจเลยค่ะ <laughs> ส่วงมองกล้องเลยมื้อนี้จังใดน้องบัวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบัวแซ่บไทบ้านเดี๋ยวมาหาแนวกินแซ่บๆสู่กินคลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าต่อไปเด้อค่ะมื้อนี้หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ